มันยอมขึ้นอยู่หน่อยนะมันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยสีส้มเนี่ย นะออกซ้ายไปหน่อยเพราะว่าคันมันยาวไง แต่งออกซ้ายหน่อย
ทีมงานกุ๊กกุ๊กกู้
โอ ยทีมงานกุ๊กกูเป็นไงล่ะโอ้โหคัน action สวยมากเลยระวังมันเป็นดีดเมฆนะเพื่อนดูคันเนี่ย
ดีดขึ้นท้องฟ้านะพี่
ดีดเมฆ
พอไม่พังเลยนะ
นี่เราต้องมีเข็มขัดด้วยนะความจริงนะ สาย ระทึกก็มา
ขึ้นว่ะ
เฮ้ยมันขึ้นอยู่นะเนี่ย
พักพอก่อนไหมหรือว่าไง
พอก่อนพอก่อน เนี่ยมันต้องค่อยๆตึงมันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ยขึ้นนะเนี่ยเพื่อนขึ้นนะเนี่ย สีส้มใกล้จะหมดแล้ว แต่สีส้มรู้สึกมันเป็นสีส้มที่ยาวมากเลยนะ นาจะต่อยกสามไหม
มาดูเฉย
แต่งซ้ายหน่อยก็ได้นะแต่ง มันเข้าใต้เรือแล้ว โอเค อ๋อเป็นไงเพื่อนตึงมือเลยไหม
ยอดเลยว่ะนานๆจะได้เล่น
โอ้ ยนานๆได้ทีนะโอเค
หรือว่า
พอ
ตะกั่วมันเข้าไปอยู่ในปากว่ะ
เออ เป็นได้ทุกอย่าง
โอ้ย ให้มันกินเข้าไป
เออหรือว่ามันกินด้วยทั้งดุ้นมาพี่แล้วก็เหลือแต่สลิงไว้ข้างบนอย่างเงี้ย นี่เกินไปคือ
อย่าแค่เป็นหมอทะเลครับหมอเล
เหมือนที่ตกเต็กเล้งไงเพื่อนไอ้นั่นเกี่ยวเข้าตรงเหงือกแล้วก็ อันนั้นพันปากอีกทีหนึ่งอะเต็กเล้งอะสองชั้น
แนวซ้าย
ซ้ายอีกหน่อย เป็นไงล่ะ เมื่อวานก็หนังชีวิตไปตอนนึงแล้วอันนี้มาตอนใหม่
ตอนเที่ยงมาตอนเย็น
มาตอนเย็นนี่ตอนบ่าย
อะไรมันจะกินหัวแค่
พอก่อนพอก่อน
เอายังพี่
เฮ้ยสีส้มจะสุดแล้วเนี่ยเพื่อน
ให้เดินได้ไหม เดินมาก็ได้
พอแล้ว
ต้องค่อยๆดึงมันขึ้นมาว่ะ เพราะมันหนัก
พอแล้วพอแล้วนะพอ
น้ำพอกันนะ เดี๋ยว พยายามดึง
ค่อยๆขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยอ่ะ เพราะว่าคันเรามันในนี่ด้วยไงถ้าเป็นไอ้คันหลังเนี่ย กูจะเกาให้มึงเลย
แนวซ้ายนี่
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เอาพี่อยู่ซ้ายนี่ก็ได้
กุ๊กกุ๊กกูนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละมึงจะได้มีที่แบบ
เอวดีครับเอวดี
เอวดี
เอวดี
งัดคันแบบนี้มันต้องใช้เอวช่วยนะ
เอวดี
นี่ไงล่ะให้ดูเอวก่อนให้ดู
ไม่ได้เจอเมียนาน
มาดูนี่ดูเอวด้วยมา
เอวดี เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เอาเปลี่ยนสีแล้วว่าเป็นสีเขียวแล้ว
ถ้าสีเขียวแล้วเดี๋ยวก็
ถ้าปึ๊กอีกอะ
ขึ้นมาแล้วไอ้เขียวนี่ละ
เขียวหางไหม เฮ้ยสีอะไรนะ
น้ำเงินข้างหน้า
รู้สึกว่าจะสายกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่สายนี้สายที่มากับมันกูกลับสายตัวเนี้ย อุ้ยดู action เขาก่อนโอ้ย ดูเอวด้วยดูเอวด้วยนี่ใช้เอวงัดนะ แหม งัดด้วยเอว ปื้ย ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย
กลัวความตึงอ่ะ
อุ้ยเพิ่งจะ3 นาทีเองเพื่อน
ได้
นาวแต่งมาขวาหน่อย พอมัน
เฮ้ยเก็บได้เยอะแล้วสีนี้ว่าสีอะไรนะเพื่อน
ฮะ
สีนี้สีอะไร
สีนี้ว่าสีอะไรจำไม่ได้ว่ะ
สีมันยอมแล้วว่ะท่อน
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไอช่อนเนี่ยมันฮานะมากเลยนะ
นี่หาดิเพื่อน อ๋อนี่สีดำ
เขาจะฮามากเลยว่าคืออันนี้มัน
มันไปอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
เอาวน ไปจากซ้ายไปขวา กุ๊กกุ๊กกูครับกุ๊กกุ๊กกูเฮ้ยแต่มันขึ้นมาเยอะนะเพื่อนเนี่ย เฮ้ย โอ้ย หมุนมีหมุนพอนะพอ เรามาลุ้นกันที่ปลายคันครับ